ครับผม
อย่างที่เราทราบกันดีก็เรารายงานกันมา สามสี่เที่ยวมั้งน่าจะนะ
ครับ
กับเกมโชว์นะฮะ Tic Tac Dough กับ Bingo Blitz ที่จะ on พร้อมกันนะฮะเคาะวัน on นะเป็น สิบสี่ เมษายนนะ
ฮะ
ซึ่งใช้ฉากอย่างอลัง ซี จี บาดช่ำฉากอย่างกว้าง แต่ก็ยังแจก
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวเหมือนเดิม
<laughs> สุดยอดจริงๆนะครับเฮ้ยแต่เอาตรงๆนะเท่าที่ผมเคยเห็นมาฉากมันดีมากฉากอลังการงานสร้างจริงๆอ่ะถึงแม้จะเป็น ซี จี นะแต่ฉากมันดีมากจริงๆอืม
อืม
บิงโกบิทก็อลังนะครับเพราะบิงโกบิทมันคือเกมแอปเกมอ่ะแอปเกมบิงโกที่คนอเมริกาเขาชอบเล่นกันมากนะครับแต่
แอปแอปแมวฟ้า
ใช่อีเมลฟ้าเนี่ยคนทั่วโลกเขาชอบเล่นกันมากนะครับไม่รู้ชอบหรือเสพติด
จากจากนั้นจาก จากจากนั้นจากนั้นแมวแมวสีฟ้าก็จะจะเริ่มทาทาสีตัวเองเป็นสีแดง
<laughs> เอ้ย
นะฮะแล้วก็คาดตาสีเหลืองนะฮะ
อ่ะเราก็จะกินเงินละอ้าไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่เวมมี่นะคุณพี่
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่อะไม่ใช่คือแมวมาสีฟ้าใช่ไหม
อ่า
มันก็จะเปิดเก๊ะลิ้นชักบนโต๊ะแล้วก็เราจะพาไปวาร์ปที่ไหนก็ได้ <laughs> นะฮะ
ใช่ครับแล้วเราจะไปหาเด็กคิสุงิอะไร
<laughs> ไม่ใช่โดเรมอนนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ใช่ไหมนะครับซึ่งรายการนะครับ Tic Tac Dough จะมาก่อนเวลาหนึ่งทุ่มบ้านเขานะหนึ่งทุ่มบ้านเขานะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นมิงโกบิจะต่อทันทีในเวลาทุ่มครึ่งนะครับรายการละครึ่งชั่วโมงอ่านะครับซึ่ง
อืม
Tic Tac Toe นะครับเราได้พิธีกรสาวบุกมือนะฮะจากอ่ามาสเตอร์ไมล์และดิชีสยุคก่อน <laughs> นะซึ่งกติกานะครับก็คือผู้แข่งขันสองคนตอบคำถามนะครับเพื่อวางเครื่องหมายของตัวเองให้เรียงกันตามช่อง Tic Tac Toe อะฮะ <laughs> เออ
อืม
วาง โอ เอ็กซ์ อะไรไปนะครับใครเรียงได้ก็จะชนะนะครับซึ่งเมื่อเล่นกันครบสามรอบนะครับผู้ที่มีตังค์มากที่สุดจะได้ไปเล่นรอบโบนัสนะครับเพื่อเผชิญหน้ากับเจ้ามังกร <laughs> นะครับแต่ผมเสียดายอ่ะไม่เอามังกรติดเกมอีไพลอตสองพันยี่สิบเอ็ดมาด้วย
เออนั่นแหละก็อยากจะได้ฉันโคตรชอบเลยมังกรติดแกรมเนี่ย
<laughs> เออดูกวนดีอ่ะ
นะพ่นไฟได้ปากจัดด้วยนะครับทาสีสัตว์เลย
เออเสียดายเสียดายนะครับเอ้าซึ่งจะยังไงนั้นก็รอติดตามนะครับแต่แน่นอนครับแจ็คพอตคือหนึ่งหมื่น <laughs> นะฮะนั่นนั่นแหละครับผมส่วน Bingo Blitz นะครับก็จะเป็นเกมที่เล่นคล้ายกับเกมที่เราเคยเล่นบนมือถืออะนะฮะ ซึ่งผู้เล่นจะต้องตอบคำถามนะครับ ความรู้ทั่วไปเพื่อรับลูกบอลและสะสมคะแนน <laughs> นะนอกจากลูกบอลที่มีหมายเลขไว้เปะเปะกระดานบิงโกของคุณแล้วเนี่ย ก็จะได้ลูกบอลทองคำที่สามารถเลือกเลือกวางเองได้ด้วย ว่าจะวางที่ช่องไหน วางที่ตัวเลขไหนที่จะได้
อืม
แล้วก็สามารถรับคะแนนโบนัสได้ด้วย เออ เพราะทุกการทำบิงโกจะได้คะแนนนะฮะ
อืม
ได้คะแนนพิเศษอีกต่างหาก แล้วก็จะมี power up ด้วย อุ้ย power up แบบอ่าวางสองช่อง สองช่อง random เออหรืออาจจะมีอีกคะแนนคูณสอง <laughs> อะไรว่ากันไป ตามที่เขามีอะฮะ
Instant win อะไรอย่างงี้
เออ อินเต็มบีมีทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งผู้ที่ชนะนะครับ จะได้เข้าสู่รอบบิสนะครับ ซึ่งต้องทำบิงโกให้ได้ภายใน หกสิบ วินาที เอ๊ะ เกมอะไร หกสิบ วิ นี่สไตล์ GSN เลยเนี่ย
เป็นแทบจะ pattern เดียวเลยนี่หว่า
pattern เดียวกันเลยนะเนี่ย อะไรต้องทำอะไรสักอย่างใน หกสิบ วิอ่ะ เออ นะเพื่อชิงเงินเหมือนเหมือนกันอีกฮะหมื่นดอลลาร์
ฮะอะไรนะเพื่ออะไรนะหนึ่งดอลลาร์
หมื่นหมื่น
อ๋อหมื่น
หมื่นดอลลาร์ครับหมื่นดอลลาร์นะครับ
โหตายได้แทบตายได้ดอนเดียวพระเจ้า
วายซึ่งได้นักแสดงชื่อดังนะครับ คุณวาเลรี่เบอร์ติเนลลี่นะครับ มีมีผลงานหลากหลายนะครับ พิธีกรรายการ Food Network บ้างนะครับ ในช่องนะในช่อง <laughs> อ่า
อ่า
แล้วก็มีซีรีส์ Hot in Cleveland นะครับ แล้วก็มีหนังซีรีส์มากมายนะครับ แล้วก็มีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านไลฟ์สไตล์นะครับ ในทอล์กโชว์ชื่อดัง The Drew Barrymore Show นะฮะนะก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีให้ดูเต็มๆบ้างแหละ <laughs> ผมว่าเกมโชว์เน็ตเวิร์กไม่น่าจะได้จะดังขนาดนั้นนะฮะแต่แต่ผมคิดว่าไม่แน่แล้วล่ะฮะ เพราะว่าผมอยากดู teaser ของเขาที่เป็นวิดีโอนะ เขาไม่ให้เราดูฮะ
อ้าว
<laughs> เขาล็อกให้คนอเมริกาดูอย่างเดียวนะฮะ น่าเศร้าเหลือเกิน
แม่นะฮะสองรายการนี้ที่มาใหม่ครับบอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะฮะที่ยังคงเน้นย้ำชัดเจนว่า GSN นะฮะเป็นช่องนะฮะเป็นสถานเป็นช่องผู้นำความบันเทิงทางด้านเกมโชว์และเป็นผู้นำทางด้านคอนเซ็ปต์ฉากใหญ่ให้หมื่นเหมือนเดิม
ชักใหญ่ ครับผม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ
น้อยมากครับที่ว่าจะจ่ายเงินไม่เกินจ่ายเงินไม่ไม่น้อยกว่าหมื่น
<laughs> มีเออมีเป็นบางรายการเออ
มีบางรายการฮะที่มากกว่าหมื่น
แต่ส่วนมากก็หมื่นห้า <laughs> หมื่นห้าสองหมื่นอะไรเงี้ยเออ